สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการซื้อสินค้านะคะ สั่งของ Delivery นะคะในแอป นี่ foodpanda นะคะที่หลายๆคนก็คงใช้อยู่แล้วนะคะ ในการเรียก ซื้อสินค้าอาหารนะคะ ใกล้ๆนะคะ ให้เราไม่ต้องออกไปจากบ้านนะคะ ในวันนี้วิธีการที่จะมาแนะนำก็คือเดิมนะคะ เคยจ่ายแบบเป็นเงินสด วันนี้เราจะมาผูกบัตร ATM นะคะ หรือผูกบัตรเครดิตในแอป foodpanda เพื่อชำระเงินก็ไม่ต้อง ส่งเงินสดนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสั่งอาหารกัน
เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม มุมขวาล่างของคลิปเลยค่ะ
มานะคะในแอป foodpanda เนอะ วันนี้เราจะสั่งขนมหวานแล้วกันเนาะ ร้านนี้เราชอบมากเลยนะคะ ถิงถิง ก็ร้านค้าที่ขายอาหารนะคะ ก็แล้วแต่เนาะแต่ละพื้นที่ว่าที่ของตัวเองนะคะมีอะไร ขอสั่งบิงซูแป๊บหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้เราก็เลือกเมนูขนมนะคะที่เราต้องการ แล้วก็กดเพิ่มลงในตะกร้า และเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกที่ดูของในตะกร้าค่ะ เราได้เมนูของเราแล้วนะคะ เราก็ กลับไปหน้าที่ดูราคานะคะ ตอนนี้ เห็นราคาแล้วเนาะ กดตรวจสอบที่อยู่ ก็ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ที่ไว้สำหรับเรานะคะ โฟกัสจุดในแมปว่าเราอยู่ตรงไหนเนาะ อันนี้ของเรามันเลือกไปแล้วเนาะ หรือเราอาจจะเขียนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ กดที่ปากกา เมื่อกรอกที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากดที่ด้านล่างว่าบันทึกและดำเนินการต่อ เลื่อนมานะคะ ตรงวิธีการชำระเงินคืออันเนี้ยระบบจะเลือกเป็นเงินสดไว้นะคะ ส่วนเราอยากจะแก้ไขนะคะ จะผูกกับบัตรแล้วก็ไปคลิกที่รูปดินสอนี้เนาะ อันนี้จะเป็นช่องทางนะคะที่เราสามารถชำระเงินก็จะมีบัตรเครดิต บัตรเดบิต paypal TrueMoney Wallet นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราชำระเป็นบัตรเครดิตเนาะ ส่วนใครมีบัตร ATM ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็กรอกเลขหน้าบัตร วันหมดอายุนะคะของบัตร เดือนและปีนะคะของบัตรที่หมดอายุ CVC ก็คือเป็นเลข CVV ที่อยู่ด้านหลังของการ์ดนะคะ จะเป็นเลข 3 ตัว ด้านล่างเขาก็จะมีให้ติ๊กว่าจะบันทึกบัตรนี้นะคะให้ระบบจำไว้ไหมหรือว่า จะมากรอกเองนะคะในครั้งต่อไปก็แล้วแต่เนาะ กรอกเสร็จแล้วนะคะก็กดสำเร็จ จากนั้นนะคะด้านบนมันก็จะมีข้อมูลบัตรนะคะที่เรากรอกขึ้นไปอยู่ เลือกแล้วเนาะ พร้อมแล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ ซึ่งในการชำระเงินนี้นะคะก็เพียงเท่านี้นะคะง่ายๆระบบก็ขึ้นแล้วว่า ร้านทำอาหารแล้วเนาะเดี๋ยวเรามารอรับอาหารกัน ไปรับถิงๆกันค่ะ คือเราไม่กินอาหารเย็นนะคะแต่ว่าเราสั่งขนมหวานมาแทน อันนี้เป็นการลดความอ้วนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อันนี้ตัดบัตรแล้วเนาะค่ะขอบคุณค่ะ มาแล้วจ้า ถิงถิงนะคะอันนี้เป็นบิงซู อันนี้เป็น บัวลอยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันบิงซูเขาใส่อันนี้มาให้ด้วย ที่เป็น กักเก็บความเย็นได้อะค่ะ
ให้อุปกรณ์มาเยอะมาก อันนี้ผงไมโล อันนี้ ฟองเต้าหู้ แล้วก็ มีพุดดิ้ง ก็คือมุกอะไรค่ะ แล้วก็นม
เต้นเต้น ว้าว น่ากินมากค่ะ อันนี้เราก็มาแต่งกันเองนะคะแต่งหน้า ชอบกินนะไอเนี่ย ฟองเต้าหู้มันเรียกฟองเต้าหู้ปะ ปึ้ง แล้วก็ โรยผงอันนี้เป็นผงไมโล อันนี้เป็นมุก
ตลกขบขันมาก ก็น่าสนใจมาก
แล้วก็ราดนมข้น
ไม่ใช่ทุกคนที่ กินสุด
ปิ้ง เสร็จแล้วค่ะน่ากินเปล่า
เพลงโปรด
ขอชิมนิดนึงได้เปล่า
ไป
ขอชิมก่อน อันนี้นะคะเป็นลูกบัวลอยคือข้างในมันจะมีสี่ไส้ ซึ่งเราชอบมากเลย น้ำที่เห็นนี้นะคะไม่ใช่น้ำเชื่อมนะคะต้องเททิ้งนะจ๊ะ
แล้วก็ใส่ไปแต่ลูกบัวลอย ดูบัวลอยลูกเบิ้งมากค่ะ
ก็ ใส่นม
禁止。对，禁止。
ขอยืมผงอันนี้ใส่ไปด้วยดีกว่า จะได้มีความเป็นช็อกโกแลต นี่ ได้แล้วบัวลอยนะคะ เราเอาผงไมโลของ บิงซูมาใส่ไปด้วย นี่ ลูกของบัวลอย นี่นะคะไส้ข้างในเยอะมากด้วยเหมือนกัน เป็นบัวลอยเจ้าที่ชอบมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ชมคลิปนี้แล้วก็ เป็นกำลังใจนะคะกดติดตามช่องนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะคะ